ตัวเองทำไมได้ยินเสียงใครเปิดเพลงคุ้นๆอ่ะ
ไหนเฮ้ยเพลงใครวะเดี๋ยว
หลง ใครเปิดอ่ะ
เหมือนเพลงเราเลยอ่ะ
เฮ้ยตามหาเสียงดิ
ข้างบ้านข้างบ้านมาดูดิคนข้างบ้านดิ
ใครเปิดนะ
นี่ไงนี่ไงเสียงมาตรงนี้
นี่ไง เจอแล้
เออนี่ไงใครเปิด
วโอ้
เพลงเมื่อกี้
ย
น้องมีนาเหรอ
ว่าแล้ว
ไหนมีนามาใกล้ๆดิหนูเปิดเพลงไหนเพลงอะไร
หลงมักบ่าวสุรินทร์
โหดู MV ด้วย
เออ
นี่ หนูร้องได้ไหม
ได้
ร้องให้ป้าปูฟังหน่อยดิ ฟังทุกวันเลยใช่ไหมเฮ้ยเก่งมากเลยเอ้าหลงมักบ่าวสุรินทร์นะ1
ใช่
2 3
หลงมักบ่าวสุรินทร์ได้พ้อกันอยู่แถวบ่อวินโชคชะตาพามาโบยบินต่างคนต่างมาดอกรักถิ่น
บ่อวินโชคชะตาพามาโบยบินต่างคนต่างมาดอกรัก
ใช้ชีวิตติดดิน มักฟังลำเสียงแคนเสียงพิณเหล้าและยาอ้ายกะบ่กิน แถมขยันทำมาหากิน
เฮ้ ย ว่าแล้วทุกเช้าเลยนะเห็น
ข้ามกำแพงเนี่ย
เออข้ามกำแพงอ่ะได้ยินหลงมักบ่าวสุรินทร์ทุกวันเลยเปิดทุกวันเลยเหรอ
ได้ยินเสียงเพลง แสดงว่าชอบเพลงนี้ไหมชอบเพื่อนที่โรงเรียนร้องได้ไหม
ร้องได้
เฮ้ย
โอ้ย
ใครร้องเพลงหลงมักบ่าวสุรินทร์ที่โรงเรียนพิมพ์บอกหน่อย นี่น้องมีนาอยู่ปไหน
ป.2
เฮ้ยป.2ปีหน้าขึ้นปไหนปีหน้า
เอ้ย
ป.3
เฮ้ยเก่งมากเลยปีหน้าถัดไปปไหนต่อ
เอ้ย
ป.4
เก่งมากเลยปะ
ปีหน้าอีกอ่ะ
ป.5
เอ้
ปีหน้าอีกล่ะ
ย
ป .6
ป .6
พอแล้วเรียนแค่นั้นแหละป.6พอแล้วไม่ต้องเรียนต่อนะ
เก่งมากบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย
<laughs> บ๊ายบายกล้องด้วยบ๊ายบาย
โอเค